สวัสดีค่ะ เรามาดูผลลัพธ์ เกี่ยวกับซีสต์ กี่ก้อนนะคะ
ข้างซ้ายนี้2ก้อน ข้างขวานี้3ก้อนค่ะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะกิน
ผลลัพธ์หลังจากกินชาไป1เดือน ก้อนมันก็จะยุบลงค่ะ จาก 1.6 เหลือแค่ น่าจะเหลือแค่ 0.6 เองค่ะ แล้วก็แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาก็อยากดูว่าชิ้นเนื้อนั้นเป็นอะไร
อืม
ก็เลยตรวจไปพิสูจน์ แต่ก็เป็นซีสต์ปกติค่ะ
อืม อืม
แต่ก็เหลืออีกข้างนึง ก็มีนัดอีกพฤศจิค่ะ
อืม
แต่ก็กินต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ ก็ผลลัพธ์ก็โอเคค่ะ
อืม
มันยุบลงค่ะ
ยุบลงแล้วตอนนี้คือมีจับเป็นก้อนนี้มันเป็นยังไงคะยังมีหรือว่าหายไปแล้วหรือว่ายัง
ตอนนี้จับนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็น
ค่ะ
และรอตรวจอีกครั้งคือพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
พฤศจิ ค่ะอีกข้างหนึ่ง
โอ้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะก็คือยังกินแล้วรู้สึกว่า มีอาการแบบไหนไหม
อ๋อไม่ค่ะ แต่มีแรกๆกินแรกๆนี้ อาจจะ บางคนเขาก็จะขับถ่ายปกติ แต่อันนี้ก็จะแรกๆก็จะขับถ่ายยากนิดนึง แต่พอทานไปเรื่อยๆก็ปกติค่ะ
อ๋อเหมือนกับไปมีภาวะสมดุลทำให้ภาวะสมดุลของร่างกายนี่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ารู้แล้วผลลัพธ์ของซีสต์นะคะซีสต์5 ก้อนที่หน้าอกข้างซ้าย
ซีดค่ะ ค่ะ ข้างซ้าย2
ข้างซ้าย2
ข้างขวา3
ข้างขวา3ตอนนี้
ค่ะ
ผลลัพธ์คือ มันหายไปแล้วลดลงด้วยลดลงแต่ตอนนี้คือจับไม่เห็นเลยใช่ไหม
ลดลงค่ะ ค่ะ ไม่เห็นค่ะ ข้างขวาไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วแต่ข้างซ้ายยังมีอยู่ใช่ไหม
แต่ ข้างซ้ายนี่ตัดออกไปแล้วค่ะ คุณหมอตัดออกไปตรวจแล้วค่ะ ก็เป็นชิ้นเนื้อปกติ
อ๋อ อ๋อพอดีข้างซ้ายคุณหมอตัดไปดูชิ้นเนื้อ
ค่ะ
ว่าเป็นชิ้นเนื้ออะไร
ค่ะ
แต่ก็ เอาไปตรวจ
ค่ะ
ตรวจเสร็จแล้วหมอก็ยังไม่ได้อันนี้นะคะเหมือนกับว่า มีผลออกมาว่าเป็นซีสต์เป็นชิ้นเนื้อเป็นซีสต์เฉยๆยังไม่ได้เป็นเกี่ยวกับโรค
เป็นชิ้นเนื้อ ค่ะ เป็นค่ะค่ะ ค่ะ
ร้ายแรงอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากสำหรับการแบ่งปันใน
ค่ะ
คลิปนี้ อันนี้จะเป็นการส่งต่อสะพานบุญสำหรับคนที่มีโรค
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับซีสต์นะคะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ